titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ ด้วยการพัฒนาของวงการบันเทิง จึงมีดารา super traffic จำนวนหนึ่ง ถือกำเนิดขึ้นในวงการบันเทิงจีนแผ่นดินใหญ่ traffic คือการจราจรบนอินเทอร์เน็ต พูดง่ายๆก็คือการที่มีคนเข้าชมจำนวนมากบนเว็บไซต์ของเรา มีการค้นหาที่มาแรงหรือพูดคุยเกี่ยวข้องกับหัวข้อ ที่เกี่ยวข้องกับเรามากที่สุด ต้องบอกว่าดาราเหล่านี้ได้รับความนิยมอย่างมาก และมีอิทธิพลอย่างกว้างขวางบนอินเทอร์เน็ต ดาราเหล่านี้จะมีรูปลักษณ์ที่หล่อและสวยมาก อีกทั้งยังมีผลงานที่โดดเด่นควบคู่ไปพร้อมๆกันกับความนิยม และความแข็งแกร่ง เรามาดู สิบ อันดับแรกของดาราจราจรยอดนิยม หรือดาราที่มีการค้นหาที่มาแรงในประเทศ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะคะ อันดับที่ สิบ เขามีทั้งความนิยมและความแข็งแกร่งพร้อมๆกัน ในวงการบันเทิงเติ้งหลุนเป็นไอดอลคุณภาพสูง และเป็นดาราที่ทรงพลัง ผ่านงานภาพยนตร์และละครโทรทัศน์มาแล้วหลายเรื่อง ความนิยมของเติ้งหลุนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ชื่อเสียงของเขาในอินเทอร์เน็ตก็ดีมากเช่นเดียวกันค่ะ และการรับรองแบรนด์ของเขาก็ดีมาก อันดับที่ เก้า ไอดอลคนใหม่แห่งปี ด้วยความนิยมของซันเหอลิ่งในปีนี้ทำให้กวงจิ้งได้รับความนิยมในทันที ในตอนนี้ความนิยมของเขาทั่วทั้งเครือข่ายนั้นสูงมากจริงๆค่ะ และความนิยมของเขาปีนขึ้นไปอยู่แถวหน้าได้อย่างรวดเร็ว ไม่เพียงแต่ความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเท่านั้น แต่ยังมีความก้าวหน้าอย่างมากในการพัฒนาอาชีพทางธุรกิจของเขา เขาได้มีการรับรองมากมายและผลงานภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ใหม่ๆของเขา ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเช่นเดียวกัน อันดับที่ แปด ไอดอลยอดนิยมที่มาแรงในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา ด้วยผลงานที่โดดเด่นของเขากับนายเย็นชากับยายปลาหมึก ได้ทำให้เกิดกระแสคู่จิ้นที่มาแรงและกลายเป็นที่นิยมในทันที ความนิยมของหลี่เชียนบนอินเทอร์เน็ตก็ระเบิดและข้อมูลในวิดีโอสั้นๆ ก็เป็นที่นิยมมากขึ้น หัวข้อของเขาบนอินเทอร์เน็ตไม่เพียงแต่มีกระแสของแฟนๆที่ไม่หยุดนิ่งเท่านั้น แต่ยังทำให้หลี่เชียนได้รับความนิยมอย่างสูงอีกด้วย ในอันดับที่ เจ็ด ด้วยผลงานที่โด่งดังหลายเรื่องทำให้เจ้าลี่อิงกวาดยอดวิวสูงแบบถล่มทลาย ทำลายสถิติสูงกว่า สี่หมื่นห้าพัน ล้านวิว ได้รับการขนานนามว่าเจ้าแม่หมื่นล้านวิว และกลายเป็นซูเปอร์ไอดอล เจ้าลี่อิงได้รับความนิยมทุกปี เธอเป็นดาราที่โด่งดังที่สุดในวงการบันเทิง ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา ด้วยผลงานยอดนิยมเหล่านี้ทำให้ความนิยมของเธอจึงค่อนข้างคงที่ ในปีนี้ปริมาณการออกอากาศที่สูงมากเป็นพิเศษ ในเรื่องนางโจรมียอดวิวสูงกว่า ห้าพัน ล้านวิว คือหนึ่งเดียวของซีรีส์ดังในช่วงครึ่งปีแรก และครึ่งปีหลังของเจ้าลี่อิง หลังจากการกลับมาลุยงานใหม่อีกครั้ง อันดับที่ หก ด้วยความแข็งแกร่งและการจราจรที่แน่นหนาของหยางจือ ในผลงานสร้างชื่อเรื่องมัทุรสหวานล้ำ สลายเป็นเถ้าราวเกล็ดน้ำค้าง และนายเย็นชากับยายปลาหมึก ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ผลงานภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ยอดนิยมสองเรื่องนี้ ทำให้หยางจือได้รับการอัปเกรดจากดาราเด็กที่คุ้นเคย กลายเป็นไอดอลประจำชาติ ตอนนี้หยางจืออยู่บนอินเทอร์เน็ตด้วยความนิยมที่สูงมาก หัวข้อที่เกี่ยวข้องกับเธอก็สูงมากเช่นเดียวกัน และยังเป็นตัวแทนของดาราหญิงที่ทรงอิทธิพลที่สุดอีกด้วย อันดับที่ ห้า ไช่สุยคุน นักร้องที่มีพรสวรรค์และทรงพลังมากในอันดับต้นๆของวงการบันเทิง รายการวาไรตี้โชว์ในปีนี้ของเขาเต็มไปด้วยความสามารถ และผ่านการแสดงความสามารถทางอินเทอร์เน็ต เขาได้เดบิวต์ในฐานะเด็กฝึกไอดอลและได้กลายเป็นอันดับหนึ่งของนักร้องจราจร ที่ทำให้หลายๆคนต้องประหลาดใจบนอินเทอร์เน็ต ไช่สวีคุนเป็นที่นิยมอย่างมาก และยอดขายอัลบั้มของเขาก็สูงมากเช่นเดียวกัน อันดับที่สี่ไอดอลที่มากความสามารถ และมาแรงอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่เขาโด่งดังจากซีรีส์เรื่องปรมาจารย์ลัทธิมาร ต้องบอกว่าหวังอี้ป๋อสามารถดึงดูดแฟนๆจำนวนมาก โดยอาศัยความสามารถส่วนตัวที่หลากหลาย มีความสามารถโดดเด่นเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใคร และรูปลักษณ์ที่หล่อเหลาของเขาในเฉินชิงลิ่ง ชื่อเสียงของเขาสามารถมองเห็นได้ในทุกมุมของอินเทอร์เน็ต และรายชื่อของดารา การรับรองมากกว่า สามสิบ รายการทำให้หวังอี้ป๋อกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงทางธุรกิจที่ทรงพลังมากที่สุด ในวงการบันเทิง รายการวาไรตี้และการเป็นพิธีกรของเขา ยังช่วยเพิ่มความสามารถของหวังอี้ป๋อให้โดดเด่นมากเป็นพิเศษอีกด้วย อันดับที่สามก็คือ การเปลี่ยนแปลงของกระแสบนสุดต้องยกให้กับอี้หยางเซียนซี ในปีนี้อี้หยางเซียนซีดูเหมือนจะประสบความสำเร็จเป็นพิเศษ จากนักร้องสู่นักแสดง อี้หยางเซียนซีได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเร็วๆนี้ซึ่งเขาได้นำแสดงในภาพยนตร์สองเรื่อง มียอดบ็อกซ์ออฟฟิศสูงเกิน หนึ่งหมื่น ล้านบ็อกซ์ออฟฟิศ และในภาพยนตร์เรื่องใหม่ล่าสุด สูงเกิน สามพัน ล้านบ็อกซ์ออฟฟิศ และคาดว่าจะเป็นแชมป์ประจำปี หรือแม้แต่แชมป์บ็อกซ์ออฟฟิศของจีนแผ่นดินใหญ่ ของรุ่นปี สองพัน อันดับที่สองดูเหมือนจะยากที่จะเชื่อว่าดาราหญิงในวงการบันเทิง จะสามารถอัปเกรดและไต่ระดับขึ้นมาสู่ความนิยม ในอันดับต้นๆได้ titaree xiaowang789เป็นตัวแทนปัจจุบันของดาราหญิงในวงการบันเทิง ด้วยความนิยมในผลงานของเธอที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ในสามชาติสามภพลิขิตเหนือเขนย และผลงานหลายๆเรื่องของเธอได้ดึงดูดแฟนๆทุกประเภท มาโดยตลอด และผลงานใหม่สองเรื่องของเธอในปีนี้ ก็ทำได้ดีมากเช่นเดียวกันค่ะ และอันดับแรกเขากลายเป็นความนิยมสูงสุดของไอดอลในวงการบันเทิงจีน การปรากฏตัวบนอินเทอร์เน็ตของเซียวจ้านอยู่เหนือการมีอยู่ของดาราทั้งหมด แม้ว่าเขาจะมียอดคนติดตามบนเวยป๋อ เพียงแค่ ยี่สิบเก้าจุดแปดศูนย์ ล้านคน เมื่อเทียบกับดาราดังระดับบนหลายคนที่มีคนติดตาม สูงกว่า สามสิบถึงแปดสิบ ล้านคน แต่ทุกๆการปรากฏตัวของเขาได้รับการกล่าวถึงมากที่สุด ว่ากันว่าแฟนคลับของเขามีทุกประเภทตั้งแต่ แปด ขวบไปจนถึง เจ็ดสิบ ปี และบางคนไม่เล่นอินเทอร์เน็ต แต่การให้การสนับสนุนในการบริโภคสินค้า และชมภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ของเขาอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นฐานแฟนคลับของเซียวจ้าน จึงสูงมากกว่าคนอื่นๆในจำนวนดาราทั้งหมด และยากต่อการควบคุม นอกจากนี้ฐานแฟนคลับของเซียวจ้านจำนวนมาก ที่มีเสถียรภาพทางการเงินสูง อีกทั้งยังมีฐานแฟนคลับทั้งในประเทศและต่างประเทศอีกด้วย ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตและการลงคะแนนทุกประเภท ฝ่ายตรงข้ามไม่มีฐานแฟนคลับที่เพียงพอ สำหรับการแข่งขันนี้ ในปีนี้อาชีพและมูลค่าทางธุรกิจของเซียวจ้านดีขึ้นอย่างมาก เรียกได้ว่าพุ่งกระฉูด เซียวจ้านได้รับการรับรองมากกว่า ยี่สิบ รายการในปีที่ผ่านมา รวมทั้งสิ้นเป็น สามสิบ แบรนด์ และในปีนี้ยังคงได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการเป็นระยะระยะอีกด้วย เซียวจ้านได้ทำให้ผลิตภัณฑ์ที่ประกาศอย่างเป็นทางการล่าสุด ของเขาถูกขายหมดทันทีในไม่กี่วินาที ต้องบอกว่าความนิยมนี้เป็นการสร้างปาฏิหาริย์อย่างมากสำหรับแบรนด์ และเป็นความแข็งแกร่งขั้นสูงมากจริงๆ ล่าสุดโตปานเดลี่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ ถึงสิ่งที่เรียกว่ารายการออกอากาศหัวข้อศิลปินบันเทิงในประเทศ โดยไม่มีข้อยกเว้น รายการนี้เป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงที่มีปริมาณการออกอากาศในหัวข้อในระดับสูง ที่ได้รับการตีพิมพ์โดยโตปานเดลี่ เซียวจ้านอยู่ในอันดับที่สอง อย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาจากปฏิกิริยาของชาวเน็ตล่าสุด เมื่อเลือกอันดับชาวเน็ตหลายคนเกิดความไม่พอใจ และทำให้อันดับที่หนึ่งของรายการถูกลบออก โตปานเดลี่ประกาศรายชื่อหัวข้อบันเทิง และหัวข้อยอดนิยม ได้แก่ เซียวจ้าน หวังอี้ป๋อ สวีไข่ เฉิงเซียว เจ้าลู่ซือ หวังเหอตี ตีลี่เลอปา หลินอี ไปลู่ หยางจือ กวงจิน เป็นต้น ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เป็นวันครบรอบ สอง ปีของเหตุการณ์ สองสองเจ็ด เนื่องจากเหตุการณ์ทางดิจิทัลที่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรง ต่ออาชีพการงานของเซียวจ้าน หลังจากที่เขาโด่งดัง และประสบความสำเร็จอย่างมากจากละครโทรทัศน์เรื่องเฉินถิงลิ่ง ซึ่งเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบ ทำให้หลายคนเรียกเหตุการณ์นี้ว่าเหตุการณ์ สองสองเจ็ด ดังนั้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จึงได้มีการค้นหาที่มาแรงบนอินเทอร์เน็ต เกี่ยวกับเหตุการณ์ สองสองเจ็ด นี้ และพูดคุยกันอย่างดุเดือด นอกจากนี้ The People Liberation Army Daily ยังได้ตีพิมพ์บทความแสดงความคิดเห็น เกี่ยวกับกองทหารเอส ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ว่า ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ช่อง ซี ซี ที วี ได้ออกอากาศตำนานจอมยุทธภูตถังซานอย่างราบรื่น ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ของปีที่แล้ว แม้แต่ในเวลานี้เรื่องราวและเหตุการณ์ต่างๆทางดิจิทัล ก็ไม่เคยหยุดนิ่ง แต่เซียวจ้านเองก็ไม่เคยพูดถึงอีก เขายังคงทำงานและถ่ายทำอย่างเงียบๆในทีม แต่ความปรารถนาที่จะพูดคุยกันในหมู่ชาวเน็ต นั้นยังคงสูงมากเช่นเดียวกัน ข่าวซุบซิบทางธุรกิจไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ว่าจะเป็นการใส่ร้ายป้ายสี หรือเปิดเผยผลงานล่วงหน้าของเขา และการอภิปรายที่ร้อนแรงดังกล่าว ได้ทำให้หัวข้อของเซียวจ้านมีส่วนร่วมในแพลตฟอร์มโซเชียลมาเป็นเวลานานแล้ว และด้วยความสำเร็จจากผลงานของเขา ก็เป็นการยากที่จะทำให้การพูดคุยถึงเขาบนอินเทอร์เน็ต อยู่ในระดับที่ต่ำ แน่นอนว่าไม่ใช่ศิลปินทุกคนที่มีความไร้กังวลเกี่ยวกับธุรกิจ เช่นเดียวกับเซียวจ้าน ที่สามารถอยู่ในกระแสระดับสูงสุด และได้รับการพูดถึงมากที่สุด ตั้งแต่การประกาศอย่างเป็นทางการไปจนถึงการขายสินค้า และการค้นหาที่มาแรงในต่างประเทศ ล้วนได้รับการพูดถึงอย่างมาก แม้แต่ภาพของเขาก็ยังปรากฏอยู่ในทุกที่ ในซุปเปอร์มาร์เก็ตรายใหญ่ สถานที่สำคัญสำคัญยอดนิยม และร้านสะดวกซื้อที่มีขนาดเล็กตามตลาด ที่กำลังได้รับความนิยม โปสเตอร์ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับเขามากมาย โปสเตอร์ของเซียวจ้านมีตั้งแต่กุชชี่ ทอส และนาที่เชื่อมต่อเขาด้วยกัน การทำให้แบรนด์เข้าสู่หลายพันครัวเรือนด้วยการรับรอง ไม่ได้เป็นเพียงการพูดคุยเท่านั้น ดาราบางคนได้รับความนิยมและมีการรับรอง แต่ไม่เป็นที่รู้จักของสาธารณชน แต่เซียวจ้านเป็นที่รู้จักของผู้คนมากขึ้น เนื่องจากการรับรองสินค้าของเขา ความนิยมในประเทศและผู้ชมก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นี่ไม่ใช่สิ่งที่ใครๆก็สามารถทำได้ เพื่อทำให้ธุรกิจสะท้อนกลับมาหาตัวเองได้ และนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมการรับรองของเซียวจ้านถึงได้รับการพัฒนาจากการรับรอง เพื่อดึงดูดผู้บริโภคกลายเป็นพฤติกรรมการบริโภค และกลายเป็นตัวเลือกแรกในการเลือกโฆษกแบรนด์ ในคำพูดของ ซี อี โอ ของเซนิต เอเชียแปซิฟิก ได้กล่าวว่าเซียวจ้านได้สร้างปรากฏการณ์ที่ไม่น่าเชื่อสำหรับทุกคน และเขาจะเชิญเซียวจ้านเข้าร่วมในการประชุมของแบรนด์ในครั้งต่อไป อย่างแน่นอน เรียกได้ว่าตอนนี้เซียวจ้านได้รับการยอมรับอย่างมากจากทุกคน หรือแม้แต่แบรนด์ดังระดับโลก ยังได้ยกย่องและชื่นชมเขา และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ